สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Master Boss นะครับวันนี้ก็จะมา สอนใน part ที่ 3 นะเกี่ยวกับ ลิมิตและความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะครับ ซึ่ง ลิมิตของฟังก์ชันเนี่ยก็ได้จบลงที่หัวข้อการ หาลิมิตของฟังก์ชันในรูปแบบไม่กำหนดค่าหรือ0 0 0นะครับ คราวนี้ก็จะมาต่อในเรื่องของความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะครับ ซึ่งก็ได้ใช้ ฐานความรู้จากการหาลิมิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิมิตทางด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็ทฤษฎีการหาลิมิตนะรวมไปถึง ตัวที่เป็น indeterminate form หรือ0 0 0 ของเรานะ เพื่อที่จะเอามาใช้งานตรงนี้นะครับ ในวันนี้จะเป็นยังไงนั้นนะก็เชิญรับชมได้เลยครับ ในครั้งที่แล้วนะครับ ในเรื่องของลิมิตของฟังก์ชันนะครับ ก็ จบลงที่ในเรื่องของการหาลิมิตในรูปแบบไม่กำหนดค่าหรือ indeterminate form ชนิด0 0 0 นะครับ ก็ได้ยกตัวอย่างไปบ้างแล้วนะฮะ ในครั้งนี้นะครับก็ <coughs> จะมาพูดถึงในเรื่องของความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะครับ ซึ่ง จะ ว่าด้วยเรื่องของ ลิมิตกับค่าของฟังก์ชันมันสัมพันธ์กันยังไงนะครับ ก็ ไปเริ่มกันได้เลยฮะ ความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะครับ นิยามความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะฮะ กำหนดให้ f ที่ส่งจาก d ไปยัง r ซึ่ง d เป็น subset ของ r ในที่นี้คือโดเมนที่เป็น subset ของ r นะครับ แล้วก็ c เป็นจำนวนจริงนะฮะ จะกล่าวได้ว่า f ของเราเนี่ยเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ c ก็ต่อเมื่อ ค่าลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ c จะเท่ากับค่าฟังก์ชันที่จุด c นะครับ ซึ่งในคราวที่แล้วเนี่ยนะฮะลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ c เนี่ยจะมีค่าเมื่อไหร่ก็คือทางซ้ายและทางขวาจะต้องมีค่าเท่ากันนะฮะ มาเริ่มที่ตัวอย่างกันเลยครับ กำหนดให้ f x ของเราเนี่ย เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x ลบ2นะครับถามว่าเขาให้ทำอะไรฮะคือให้เช็คว่า f ของเราเนี่ยเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ2หรือไม่นะฮะ อันดับแรกนะครับก็เนื่องจากว่าฟังก์ชันของเราเนี่ยอยู่ในรูปของค่าสัมบูรณ์แล้วก็ จะมาต้องตีความ ในเรื่องของนิยามของค่าสัมบูรณ์ก่อนนะฮะ แต่นิยามค่าสัมบูรณ์ของเราเนี่ยนะฮะหรือ absolute value เนี่ยนะฮะ ก็จะได้ว่าค่าสัมบูรณ์ของไอ้ก้อนนั้นเนี่ยจะเท่ากับตัวมันเองเมื่อตัวมันเองมากกว่าเท่ากับ0และอีกกรณีหนึ่งก็คือตัวตรงข้ามนะฮะก็คือลบของไอ้ก้อนนั้น เมื่อไหร่เมื่อไอ้ก้อนนั้นน้อยกว่า0ฮะในที่นี้ไอ้ก้อนนั้นเนี่ยก็คือเทอมของ x ลบ2นั่นเองนะฮะ ก็แทนค่าเข้าไปก็จะได้เป็นแบบนี้นะฮะตัวสีน้ำเงินเนี่ยนะ แล้วคราวนี้ก็จัดรูป ทั้งของฟังก์ชันแล้วก็เงื่อนไขนะไอ้เงื่อนไขนี้คือเอาลบ2ย้ายไปฝั่งหนึ่งก็ เป็น x มากกว่าเท่ากับ2แล้วก็ x น้อยกว่า2นะฮะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะฮะเงื่อนไขของค่าสมบูรณ์ของเราที่เราจะใช้ ในการเช็คว่าฟังก์ชันของเราเนี่ยต่อเนื่องหรือไม่นะฮะ อันดับแรกที่เราต้องเช็คก็คือ ค่าของฟังก์ชัน f ที่จุด x เท่ากับ2นะฮะก็แทนค่าเข้าไปได้เลยนะฮะ ก็คือ2ลบ2จริงๆต้องใส่ค่าสัมบูรณ์ด้วยนะฮะ ก็จะได้เท่ากับ0นะครับ โอเคก็มาเช็คว่าลิมิตของฟังก์ชัน f(x) ของเราเนี่ยเมื่อ x เข้าใกล้2เนี่ยมันมีค่าหรือไม่นะฮะก็ เช็คทั้งสองทางก็คือทางด้านซ้ายก่อนนะฮะทางด้านซ้ายเนี่ยนะฮะเมื่อสักครู่เนี่ย ก็คือ x มีค่าน้อยกว่า2เพียงเล็กน้อยนะฮะก็ตกในกรณีที่2นะครับซึ่งถอดมาได้เป็นลบนะฮะก็จะใช้ ตัวข้างล่างนะฮะ ก็แทนค่าเข้าไปก็เท่ากับ0นะฮะอีกทางหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะฮะทางขวาก็คือค่ามากกว่า2นิดนึงนะฮะก็ใช้เงื่อนไขด้านบนนะฮะ ที่ x มากกว่า2นะฮะก็แทนค่าเข้าไปก็ได้0เช่นกันดังนั้นลิมิตทางซ้ายและทางขวาเนี่ยจะมีค่าเท่ากันดังนั้นสรุปได้ว่าลิมิตของฟังก์ชัน f(x) ของเราเนี่ยเมื่อ x เข้าใกล้2เนี่ย จะเข้าใกล้0นะฮะ จาก1และ2เนี่ยเงื่อนไขทั้ง2ข้อเนี่ยจะเห็นว่าค่าของลิมิตเท่ากับค่าของฟังก์ชันนะฮะจะได้ว่า f ของเราเนี่ยต่อเนื่องที่ x เท่ากับ2นั่นเองนะครับ ตัวอย่างถัดไปนะตัวอย่างที่19นะฮะก็ หน้าตาของ f(x) ของเราเนี่ยเขาเนี่ยเป็นเงื่อนไขนะฮะกรณีที่ x ไม่เท่ากับ2หน้าตาของฟังก์ชันก็คือ 2x กำลัง2ลบ x ลบ6ทั้งหมดส่วนด้วย x กำลัง2ลบ 3x บวก2กรณีที่ x เท่ากับ2ฟังก์ชันของ f(x) ก็คือ7นะฮะก็ให้เช็คว่า f ของเราเนี่ยต่อเนื่องที่ x เท่ากับ2หรือไม่นะฮะก็มาเช็คกันเลยนะฮะ อันดับแรกนะให้เช็คค่าของฟังก์ชันก่อนฮะซึ่ง แทนค่า x เท่ากับ2ก็ มีค่าเดียวก็คือเลข7นะฮะ ต่อไปก็เช็คลิมิตของฟังก์ชันนะซึ่ง ในเรื่องของลิมิตเนี่ยนิยามมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันคือค่าเข้าใกล้เนาะก็คือใช้เงื่อนไขทางด้านบนนะเมื่อกี้เป็นค่าของฟังก์ชันก็คือต้อง เป็นณจุดๆนั้นถึงจะใช้ตัวข้างล่างนะครับ ก็เอาฟังก์ชันในกรณีที่ 1 มาแทนสำหรับการในการหาค่าลิมิตนะฮะซึ่งจะเห็นได้ว่า เมื่อแทน x เท่ากับ 2 เข้าไปแล้วเนี่ย มันอยู่ในรูปของ indeterminate form ซึ่ง ได้พูดไปเมื่อหัวข้อที่แล้วนะฮะ ก็ทำการแยกตัวประกอบนะฮะในกรณีที่มันไม่ได้เป็น0ส่วน0เนี่ยก็ตอบได้เลยเนาะแต่คราวนี้มันยังตอบไม่ได้ในทันทีก็ต้องมาจัดรูปกันก่อนนะฮะซึ่งในคราวนี้ ทั้งตัวเศษและตัวส่วนเนี่ยมันเป็นพหุนามกำลังสองทั้งคู่เลยก็ต้องแยกตัวประกอบทั้งเศษและส่วนนะ ว่าจะแยกได้หรือไม่ปรากฏว่ามันแยกได้ฮะ ก็คือ 2x กำลัง2ลบ x ลบ6เนี่ยแยกได้เป็น x ลบ2กับ 2x บวก3นะส่วนตัวข้างล่างนี้ก็คือ x กำลัง2ลบ 3x บวก2แยกได้เป็น x ลบ2กับ x ลบ1นะฮะซึ่ง เราเจอตัวปัญหาของเราละคือเทอมของ x ลบ2ที่ทำให้เกิด indeterminate form ตัวนี้นั่นเองก็กำจัดทิ้งนะฮะก็จะเหลือแค่นี้ฮะลิมิต ของฟังก์ชัน 2x บวก3ส่วนด้วย x ลบ1เมื่อ x เข้าใกล้2ก็แทนค่า2เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะก็จะพบว่ามันไม่ได้เกิดปัญหาอะไรแล้วนะฮะเพราะว่าเรากำจัด0ส่วน0มันทิ้งไปได้แล้วนะฮะก็สุทธิแล้วเนี่ยมันก็คือลิมิตของฟังก์ชันเนี่ยมีค่าเข้าใกล้7นั่นเองนะฮะจะเห็นว่านะฮะ ลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้2เนี่ยจะเท่ากับค่าของฟังก์ชันที่จุด f เท่ากับ2ฮะจะได้ว่า f ของเราเนี่ยเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ2นั่นเองนะฮะ ต่อมาครับตัวอย่างที่20ฮะ Fx ของเราเนี่ยหน้าตาเปลี่ยนไปเป็น 2 เงื่อนไขอีกแล้วนะฮะก็3ลบ x เมื่อ x น้อยกว่า0กับอีกตัวหนึ่งคือ 3x บวก2เมื่อ x มากกว่าเท่ากับ0นะฮะก็ รวมกันได้บนเส้นจำนวนจริงพอดีนะฮะ กราฟ ถ้าเอาจุดศูนย์เป็นเกณฑ์เนี่ยถ้านึกถึงกราฟเนี่ย น้อยกว่า0กราฟจะหน้าตาอีกแบบหนึ่งนะฮะ ส่วน ทางฝั่ง x มากกว่าเท่ากับ0เนี่ยหน้าตาของฟังก์ชันก็กราฟจะเป็นอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะถ้าลองวัดกราฟก็จะเห็นนะ เขาให้เช็คว่า f เนี่ยเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ0หรือไม่ซึ่งมันเป็นรอยต่อพอดีเนาะก็ ต้องทำการเช็คนะเพราะว่าไอ้จุดอื่นนอกจาก x เท่ากับ0เนี่ยมันต่อเนื่องแน่ๆอยู่แล้วนะฮะ เพราะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงของ กราฟตัวนี้นั่นเองจึงจำเป็นต้องเช็ค x เท่ากับ0นะเพราะว่าไอ้ต่อเนื่องที่จุดอื่นมันต่อเนื่องอยู่แล้วนะฮะ คราวนี้ก็มาดูนะฮะ มาเช็คที่ค่าของฟังก์ชันที่จุดศูนย์ก่อนซึ่งค่าของฟังก์ชันที่จุดศูนย์เนี่ยมันจะต้อง เป็นเท่ากับเป๊ะๆเลยนะฮะซึ่งก็คือเงื่อนไขทางด้านล่างนั่นเองนะฮะก็ แทนค่าเข้าไป x เท่ากับ0ก็จะเป็น3คูณ0บวก2ก็เท่ากับ2นั่นเองนะฮะคราวนี้นะฮะก็มาเช็คว่าลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เนี่ยเมื่อ x เข้าใกล้0เนี่ยมันมีค่าหรือไม่นะฮะก็คือ ในที่นี้นะฮะมันเป็น เงื่อนไขแบบน้อยกว่ามากกว่าก็ต้องเช็คทั้งสองทางอยู่แล้วนะฮะซึ่งแตกต่างจากเมื่อกี้มันไม่เท่ากับก็ มันเช็คได้นะฮะยกเว้นที่จุดศูนย์ก็ใช้ แบบปกติได้เลยนะแต่ตอนนี้ไม่ต้องแยกกรณีทั้งสองฝั่งนะฮะ คราวนี้ก็มาดูฮะศูนย์ทางซ้ายก็คือค่าน้อยกว่า0นะฮะก็ใช้ตัวไหนล่ะตัวข้างบนก็ เอามันมาใส่ตรงนี้นะฮะ ก็3ลบ x นะฮะก็เอา0แทนเข้าไปก็ได้3นะฮะ ต่อมานะฮะทางด้านขวานะฮะก็ใช้กรณีข้างบนก็คือมากกว่า0นะฮะก็แทนค่าเข้าไปก็ได้2จะเห็นว่า มันไม่เท่ากันทั้งซ้ายและขวานะฮะก็จะได้ว่าลิมิตตัวนี้มันหาค่าไม่ได้นะฮะก็คือ เกณฑ์ในข้อที่2เนี่ยลิมิตมันหาค่าไม่ได้นะฮะก็จะได้ว่า f ของเราเนี่ยไม่ต่อเนื่องโดยทันทีที่ x เท่ากับ0นะฮะ ต่อไปฮะ ในตัวอย่างที่21นะฮะ Fx ของเราหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะก็คือ a ลบ 3x เมื่อ x น้อยกว่าเท่ากับ2และ x กำลัง2ลบ4ทั้งหมดด้วย square root x ลบ3ลบ square root 5เมื่อ x มากกว่า2นะฮะคราวนี้นะฮะมัน ให้หาค่าของ a นะครับที่ทำให้ f ของเราเนี่ยเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ2นะฮะ เริ่มวิธีทำเลยดีกว่านะครับ คราวนี้นะเนื่องจากว่า f ของเราเนี่ย มันสมมุติให้เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ2นะฮะ ก็ต้องนึกถึงในเรื่องของนิยามของความต่อเนื่องนะฮะที่จุด x เท่ากับ จำนวนจริงใดๆนะฮะก็คือในที่นี้จำนวนจริงนั้นนะให้ใช้ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ2นะฮะก็จะได้ว่าลิมิตของฟังก์ชัน x เข้าใกล้2จะเท่ากับค่าของฟังก์ชันที่จุด2นั่นเองนะฮะหรือที่จุด x เท่ากับ2นะฮะ แล้วคราวนี้ ลิมิตของฟังก์ชันเนี่ย จะหาค่าได้เมื่อไหร่ก็คือทางซ้ายและขวาก็ต้องเท่ากันนะฮะโดยจากทฤษฎีแรกก็คือการมีจริงของลิมิตนะฮะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ ก็คือทั้งซ้ายและขวาต้องเท่ากันนั่นเองนะฮะ คราวนี้นะฮะจะเห็นว่า ในเรื่องของ ที่ฟังก์ชัน ก็ต้องเช็ค ที่ฟังก์ชันนะฮะที่มันน้อยกว่าเท่ากับ นะแล้วก็ ตัวลิมิตนะฮะในที่นี้ก็คือในกรณีที่1เนี่ยก็คือค่าน้อยกว่า2ก็คือทางด้านซ้ายกับค่าของฟังก์ชันที่ f เท่ากับ2มันตัวเดียวกันนะก็ เราจะใช้แค่ตัวที่มันต่างกันจากพวกก็คือ x มากกว่า2x เข้าใกล้2ทางด้านขวาเพราะว่า f ที่ x เท่ากับ2กับไอตัวลิมิต x เข้าใกล้2ทางด้านซ้ายมันคือค่าเดียวกันนะก็เราจะ ไม่พูดถึงนะเราก็จะพูดถึงแค่นี้นะฮะก็คือ f ที่จุด x เท่ากับ2จะเท่ากับลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้2ทางขวาเพราะว่า ทฤษฎีบทเนี่ย มันสมมุติให้มันจริงนะก็เลือกเฉพาะข้างใดข้างหนึ่งก็พอแล้วนะฮะเพื่อความรวดเร็วของเรานั่นเองนะฮะ คราวนี้ก็มาว่ากันต่อเลยนะฮะ คราวนี้ ก็แทนค่าเข้าไปฝั่งใครฝั่งมันนะฮะ ก็ที่จุด f เท่ากับ2ก็คือเท่ากับ2ก็คือฝั่งนี้นะฮะทางซ้ายมือนะก็เอาไปแทนนะ แล้วก็พร้อมกับแทน x เท่ากับ2เข้าไปก็คือ a ลบ3คูณ2อีกฝั่งหนึ่งก็คือ ลิมิตทางด้านขวาก็คือใช้กรณีข้างล่างนะฮะ ก็แทนค่าเข้าไปก็ จะได้ว่าลิมิตของ x กำลัง2ลบ4ทั้งหมดส่วนด้วย square root x ลบ3ลบ square root 5เมื่อ x เข้าใกล้2ทางขวา คราวนี้ก็ แก้สมการหาค่า a นะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในทางฝั่งของลิมิตเนี่ย เมื่อพบว่าแทนค่า x เท่ากับ2เข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะมันอยู่ในรูปของ indeterminate form นะฮะ แบบ0 0 0นะฮะ ก็ต้องมาทำต่อนะฮะโดยการแยกตัวประกอบหรือไม่ก็คูณ conjugate เข้าไปนะฮะ ไอ้ฝั่งนี้ก็เอา3คูณ2ไปเรียบร้อยก็คือ a ลบ6นั่นเองทางซ้ายมือแล้วมาเช็คทางขวานะฮะ ในที่นี้ก็เลือกใช้วิธีการ conjugate นะก็คือ ทำให้ตัวส่วนเนี่ยกลายเป็นผลต่างกำลังสองซึ่งก็คือคูณ ด้วย factor หรือตัวประกอบ ในรูปของ square root x บวก3บวก square root 5เพราะว่าเอาเข้าสูตรผลต่างกำลังสองก็จะ ได้มาพอดีเลยนะฮะ ก็คือหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังก็จะได้ว่า หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองหน้าทำหน้าที่เป็น square root x บวก3ตัวหลังก็คือ square root 5นั่นเองนะก็เข้า step เลยนะฮะตัวเศษก็ปล่อยมันไปก่อนนะเรามาดูที่ข้างล่างดีกว่า นะฮะเมื่อเข้าสูตรแล้วเนี่ย มันมียกกำลังสอง square root ก็หายไปทั้ง หน้าและหลังเลยนะฮะแล้วก็ จัด บวกลบให้เรียบร้อยก็จะกลายเป็น x ลบ2นะฮะ คราวนี้นะฮะ เมื่อแทนค่าเข้าไปอีกรอบเนี่ยมันก็ยังคงเป็น indeterminate form อยู่เพราะว่าเราไม่ได้กำจัด0 0 0ทิ้งไปนะฮะจุดประสงค์ของ ในการทำให้ไม่เป็น indeterminate form เนี่ยนะฮะหลักใจความสำคัญก็คือกำจัด factor ที่ทำให้เกิด0 0 0ทิ้งไปให้ได้แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำ กำจัดมันเลยนะฮะก็ แทนค่าไปมันก็ยังเป็น0 0 0อยู่ดีนะก็ต้องทำต่อนะฮะยังสรุปไม่ได้นะฮะ ว่ากันต่อเลยครับ คราวนี้นะฮะ x กำลัง2ลบ4เมื่อสักครู่เนี่ยแยกได้เป็น x ลบ2กับ x บวก2นะฮะก็เราเจอตัวปัญหาละ factor ของ x ลบ2ก็กำจัดทิ้งนะฮะทั้งเศษและส่วน แล้วคราวนี้พร้อมกับว่าลบ6ทางซ้ายมือก็ จะมาเป็นบวกเพื่อที่จะทำให้ข้างซ้าย เหลือ a แค่ตัวเดียวซึ่ง โจทย์ต้องการหาพอดีเลยนะให้หาค่าของ a นะฮะที่ทำให้ f ของเราเนี่ยเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ2นะฮะก็ทำการตัดทอนเทอมได้เลยซึ่งคราวนี้จะไม่มีตัวส่วนมากวนใจเราเรียบร้อยนะฮะก็เหลือแค่ตัวเศษก็สบายใจได้ไม่เป็น0 0 0อย่างแน่นอนก็แทน2เข้าไปได้เลยนะฮะ จะได้ว่า ทำไปทำมาแล้วเนี่ยนะ อันนี้บวกกันได้ square root 5บวก square root 5ก็เป็น2 square root 5คูณกับ4นะก็จะได้เป็น8 square root 5บวก6ดังนั้น a ของเราเนี่ยก็คือ8 square root 5บวก6ที่ทำให้ f ของเราเนี่ยเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ2นะฮะ คราวนี้มาตัวอย่างสุดท้ายสำหรับในเรื่องของความต่อเนื่องของฟังก์ชัน แล้วก็จบในหัวข้อเรื่องของลิมิตและความต่อเนื่องของฟังก์ชันของเรานั่นเองนะคราวนี้นะฮะ f(x) ของเราเนี่ยแบ่งออกเป็น3กรณีนะฮะ ก็คือกรณีแรก 4x บวก1เมื่อ x น้อยกว่า1น้อยกว่าลบ1ขออภัยครับ แล้วก็กรณีที่2ก็คือ 2mx บวก 3n เมื่อ x มากกว่าเท่ากับลบ1และ x น้อยกว่า3กรณีที่3ก็คือ1ลบ 5x เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ3คราวนี้มาเนี้หา2ตัวคือ m และ n ที่ทำให้ f ของเราเนี่ยเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับลบ1และ x เท่ากับ3นั่นเองนะฮะ ก็ต้องเช็คทั้ง2จุดจุดที่ รอยต่อลบ1กับรอยต่อ x เท่ากับ3นั่นเองนะฮะ เพราะว่าจุดอื่นมันไม่ต้องเช็คแล้วมันต่อเนื่องแน่ๆนะฮะ ต้องเช็คที่รอยต่อนะที่ทำให้เกิดปัญหานะเพราะเราไม่สามารถการันตีได้ว่าฟังก์ชันของเราต่อเนื่องจริงๆหรือเปล่านะฮะ แต่ในที่นี้มาสมมุติให้มันต่อเนื่องมาเรียบร้อยแล้วก็ หา พารามิเตอร์ m กับ n นะฮะ คราวนี้ก็มาเช็คที่ x เท่ากับลบ1ก่อนนะฮะ เนื่องจากว่า f ของเราเนี่ยเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับลบ1เนี่ยนะฮะก็นิยามก็คือ f ที่จุดลบ1เนี่ยจะเท่ากับค่าของลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ ลบ1อันนี้ขออภัยฮะ คราวนี้นะฮะเนื่องจากว่า ที่รอยต่อลบ1เนี่ยx มากกว่าหรือเท่ากับลบ1เนี่ย มันเป็นค่าเดียวกันของฟังก์ชัน f(x) กับ ลิมิตทางด้านขวามือนะซึ่งเป็นตัวเดียวกันแล้วก็ รวบมันเป็นค่าของฟังก์ชัน จะได้ไม่ยุ่งยากในการแทนลิมิตนะจะดีกว่านะเพราะว่ามัน เช็คแล้วมันคือตัวเดียวกันนะเพราะว่า ลิมิตของฟังก์ชันเนี่ยสมมุติว่ามันหาค่าได้แล้วนะก็คือทางซ้ายและขวาต้องเท่ากันนะก็ใช้เป็นตัวเดียวพอนะเพื่อความสะดวกนะฮะ คราวนี้ก็ฝั่งใครฝั่งมันเนาะ ที่จุดลบ1เนี่ยก็คือกรณีข้างล่างก็คือเอาลบ1เข้าไปแทนก็จะเป็น 2m คูณลบ1บวก 3n นะฮะซึ่ง ทางขวาเนี่ยนะฮะก็ แทนในกรณีที่1นะก็คือ 4x บวก1นะฮะแล้วก็ จะรูปทางฝั่งใครฝั่งมันให้เรียบร้อยนะฮะก็จะได้เป็น ที่ฝั่งขวาก่อนนะก็คือแทนค่าลิมิตเนาะเนื่องจากว่ามาแทนค่าได้เลยเนาะไม่เกิดปัญหา0 0 0นะก็แทนเข้าไปก็คือ4ลบ1บวก1ไอ้ฝั่งขวามือเนี่ยก็จะได้เป็น ลบ3นะแล้วก็ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็เอาลบ1คูณเข้าไปก็จะเป็นลบ 2m บวก 3n คราวนี้ก็เอาลบคูณตลอดทั้งสมการนะก็จะกลับเครื่องหมายทั้งหมดเลยนะก็จะเป็น 2m ลบ 3n เท่ากับ3ก็ พักไว้เป็นสมการที่1นะฮะ มันทำอะไรต่อไม่ได้แล้วนะก็ไปเช็คที่ ก็ไป ทำตัว สมมติฐานที่ 2 ต่อนะก็คือ f ของเราเนี่ยต่อเนื่องที่ x เท่ากับ3มั่งนะเพราะว่ามันทำให้เป็นจริงเรียบร้อยละก็มาใช้เงื่อนไขนี้กันเลยนะฮะ เพื่อที่จะทำให้เป็น2สมการซึ่งเนื่องจากว่าเราหาพารามิเตอร์2ตัวซึ่ง มันต้องพูดถึงสมการ 2ตัวแปร2สมการเนาะไม่งั้นก็แก้ไม่ได้นะฮะ เนื่องจากว่า f ของเราเนี่ยเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่เท่ากับ3บ้างนะฮะก็คือสมการที่2และ3เราโฟกัสที่แค่นี้พอไอ้ข้างบนเราไม่ใช้ละนะฮะเนื่องจากว่าที่ point ไอ้ที่รอยต่อ x เท่ากับ3เนี่ยมันจะมีตัวที่ ค่าของฟังก์ชันจะเท่ากับค่าของลิมิต x เข้าใกล้3ทางด้านขวาเนาะก็ ใช้เป็นตัวเดียวกันนะฮะ ก็จะได้ว่า f ที่จุด x เท่ากับ3จะเท่ากับลิมิตของฟังก์ชัน fx เมื่อ x เข้าใกล้3ทางซ้ายเนาะ เพราะว่าทำไมถึงใช้แบบนี้นะฮะก็ ค่าของฟังก์ชันเนี่ย เท่ากับลิมิต ของฟังก์ชันทาง ด้านขวาเมื่อ x เข้าใกล้3ทางขวานะฮะก็ใช้เป็นตัวฟังก์ชันจะง่ายกว่าเนาะเพราะมันเท่ากันนะฮะจะใช้ตัวไหนก็ได้ จะใช้ลิมิต x เข้าใกล้3ทางด้านขวาก็ไม่ได้ผิดอะไรครับแต่ผมใช้เป็นฟังก์ชัน ที่จุด x เท่ากับ3จะง่ายกว่าเพื่อว่าไม่ต้อง แทนค่าลิมิตให้เสียเวลานะฮะ ทำแค่ ตัวที่มันยุ่งๆแค่ตัวเดียวพอซึ่งก็คือ x ก็ใกล้ทางด้าน3ทางด้านซ้ายนะฮะก็เพียงพอละนะฮะ คราวนี้ f ที่จุด x เท่ากับ3ก็คือในกรณีที่3ก็คือ1ลบ5คูณ3นะฮะแล้วก็มาดูทางขวามั่งนะฮะกรณีที่2นะฮะก็คือเอา fx ของเราเข้าไปแทนนะฮะ ตรงกรณีที่ x น้อยกว่า3นะฮะก็เอามาใส่นะฮะแล้วก็ แทนค่าลิมิตเข้าไปเนื่องจากว่าไม่ได้ติด0ส่วน0ละนะฮะ ไม่ได้ติด indeterminate form ละก็แทนค่าไปได้เลยไม่เป็น0ส่วน0แน่นอนนะฮะก็จะเป็น 6m บวก 3n นะฮะก็จะเป็นตัวนี้เนาะแล้วก็ทางขวามือเนี่ยเอา3คูณเข้าไปก็เป็นลบ15ก็จัดให้เรียบร้อยนะฮะก็จะเป็น 6m บวก 3n เท่ากับลบ14ก็เป็นสมการที่2นะฮะคราวนี้เราก็ได้2สมการมาครบละ คราวนี้ จะเข้าสู่ในเรื่องของระบบสมการ2สมการ2ตัวแปรนะฮะซึ่งเป็นความรู้ในเรื่องของ ระดับชั้นม.ต้นนะฮะ ในรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ก็ใช้ทักษะตัวนั้นเอามาแก้ไขนะฮะ เห็นว่าคณิตศาสตร์ของเราเนี่ยที่เรียนผ่านมาเนี่ยมันใช้ตลอดนะฮะมันก็จะแฝงตามเรื่องต่างๆเนี่ยแหละฮะ มันจะอยู่เรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ไม่อยู่เนาะ มันก็เอามาประยุกต์เรื่อยๆนะฮะเอามาแก้ปัญหา ทำให้เกิดประสิทธิภาพทาง กระบวนการทางการคิดได้ดียิ่งขึ้นนะฮะก็เอามาใช้ คราวนี้นะฮะ เรามี2สมการของเราละนะฮะก็คือ 2m ลบ 3n เท่ากับ3สมการที่1เนาะ 6m บวก 3n เท่ากับลบ14เป็นสมการที่2เพิ่งได้มาเมื่อสักครู่นี้เลยนะก็ เอามาแก้หา m กับ n นะฮะ คราวนี้นะฮะจะเห็นว่า ถ้าเราใช้การกำจัดตัวแปรเนี่ยจะเห็นว่าไอ้3ไอ้ลบ 3n กับ 3n น่ะเป็นเทอมตรงข้ามบวกกันก็หายพอดีเนาะเอา1บวกกับ2เนี่ยก็จะได้ฝั่งซ้ายมือเป็น 8m นะฮะแล้วก็เอา3มาลบกับ14ก็เป็นลบ11ก็คือ 8m ลบเท่ากับลบ11นะก็ย้ายค่าหา m นะฮะก็จะเป็นลบ11ส่วน8คราวนี้ เอาค่า m ตรงนี้ที่เราได้เนี่ยนะฮะเอาไปแทนในสมการไหนก็ได้ฮะไม่1ก็2แต่ผมเลือกแทนในสมการที่1ก็น่าจะดูง่ายกว่าเนาะนะฮะ ก็ ว่ากันต่อนะฮะก่อนที่จะหา n เนี่ยนะฮะก็ย้ายข้าง m มาก่อนนะ ก็เอาลบ 3n ไปแลกที่กับ3ก็แลกที่กันก็จะได้เป็นตัวนี้นะฮะก็คือ 3n เท่ากับ 2m ลบ3นะฮะแล้วก็แทนค่า m เข้าไปนะก็จะเป็น2คูณลบ11ส่วน8ลบ3นะฮะ ก็คือคูณ เทอมแรกก็คือได้ลบ22ส่วน8ลบด้วย3ก็คือจัดเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็คือลบ23ส่วน4ก็ตัดทอน เศษส่วนอย่างต่ำให้เรียบร้อยนะฮะแล้วคราวนี้ก็เอา3ย้ายข้างไปหารก็จะเป็น n เท่ากับลบ23ส่วน12นะฮะ ดังนั้นเนี่ยนะฮะ m เท่ากับลบ11ส่วน8และ n เท่ากับลบ23ส่วน12ซึ่ง2ค่านี้นะที่ทำให้ f ของเราเนี่ยเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับลบ1และ x เท่ากับ3นะฮะ สำหรับในวันนี้ฮะก็ได้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ หัวข้อ ของลิมิตและความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะฮะ ซึ่งหัวข้อความต่อเนื่องของฟังก์ชันก็จะเป็นหัวข้อสุดท้ายสำหรับใน section นี้หรือหัวข้อนี้นั่นเองนะฮะ ก็ตัวอย่างก็พอสมควรนะฮะ มีทั้งการเช็คแล้วก็มีการ ประยุกต์ โดยการสมมุติให้มันเป็นจริงแล้วก็ แก้ พารามิเตอร์หรือ ตัวแปรเสริมนะฮะที่เป็น m กับ n หรือไม่ก็ a เนี่ยนอกเหนือจากไอตัวแปรในระบบคาร์ทีเชียนปกติคือ x กับ y ที่เรารู้จักกันเนาะ มันจะมีพารามิเตอร์แทรกอยู่นะฮะก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะฮะ สำหรับในครั้งถัดไปนะฮะก็จะ ศึกษาในหัวข้อของอนุพันธ์ของฟังก์ชันซึ่งเป็นกระบวนการที่ ได้มาจากการหาลิมิตนะสำหรับ อัตราการเปลี่ยนแปลงของฟังก์ชันนะฮะ สำหรับวันนี้นะฮะก็ได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปหาโจทย์มาทำเพิ่มเติมนะเพื่อที่ว่าจะได้ฝึกทักษะในเรื่องของกระบวนการคิดหรือเพื่อเอาไปเพิ่มคะแนน สอบ ไม่ว่าจะเป็นกลางภาคหรือปลายภาคนะฮะก็ ไปฝึกทำนะโดยเฉพาะสำหรับ น้องๆม.6 นะก็ที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยในรอบต่างๆเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็น แพทย์หนึ่งหรือไม่จะเป็น9วิชาสามัญอะไรก็แล้วแต่พวกเราเนี่ยนะก็มันก็จะมีเรื่องเนี้ยดูนะฮะไม่รู้จะออกมาเป็นแบบไหนนะก็ ความยากง่ายก็ไม่เท่ากันอีกนะฮะก็ไปฝึกมาดีๆเนาะ สำหรับวันนี้นะก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะแล้วก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ